สิ่งบทเรียนที่ผมได้มาตลอดคือ ในวันที่เราเทรดชนะบ่อยๆ win บ่อยๆ อีโก้จะมาทันทีครับ เราจะเหลิงในชัยชนะเหล่านั้น ในวันที่เราเทรดแพ้บ่อยๆ และไม่ค่อยชนะเลย เราจะท้อแท้และเราอยากจะยอมแพ้กับตลาด โอเค topic หลักๆที่จะมาแชร์วันนี้มันจะเป็นเรื่องของการจัดการอารมณ์ครับ ก่อนอื่นผมไม่ได้เทรดแพ้นะ ก่อนอื่นผมไม่ได้เทรดแพ้ แต่ครับ แต่แต่ผมเทรดชนะ แต่ผมจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับทุกคน ถ้าใครที่อยู่ในตลาดมาระยะหนึ่งเนี่ย จะรู้ว่าโอเค เวลาเราเทรดแพ้ เราก็จะเสียใจถูกไหมครับ เวลาเราเทรดชนะ เราก็จะดีใจถูกไหมครับ เราก็จะแบบ เอ้ยชนะแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมอยู่ในตลาดเนี่ยมาจะห้าปีแล้ว ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะนะ มันอาจจะไม่ได้เยอะ เออ เท่ากับคนอื่น แต่สิ่งที่อยากบอกคือสิ่งสำคัญของการเทรดครับ มันคือการที่เราอ่ะจำเป็นที่ต้องเคลียร์สภาวะอารมณ์นั้นนะครับ ออกจากตัวเราให้ได้ ก็คือเทรดแบบไร้อารมณ์นั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วถามว่าทำได้ไหม สำหรับผมตอนนี้ผมยังทำไม่ได้แล้วกันครับ ใช่ เพราะมันยากมาก มันยากมาก โอเค การจัดการอารมณ์กับการเทรดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆเลย สิ่งที่มันควรจะเป็นละกันเนาะ ก็คือการที่เราอ่ะไม่ควรที่จะเอาอารมณ์ลงมาเล่นกับตลาดด้วย ใช่ เพราะว่ามันจะเป็นการฝึกเพื่อการเทรดในระยะยาวครับ ไม่ว่าเราจะเทรดแพ้หรือเราจะเทรดชนะ เราก็ควรที่จะวางอารมณ์ให้เป็นกลาง ไม่ได้สุข ไม่ได้ทุกข์ อยู่ทางสายกลางครับ ใช่ ก็รับรู้ว่า เออ ฉันแพ้นะ เออ ฉันชนะนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ในวันที่เราแพ้เนี่ย เราก็จะไม่ได้อินไปกับการที่เราแพ้ขนาดนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่เราชนะ ก็เพื่อที่จะไม่ให้เราเหลิงจนอีโก้ครับ ความสำเร็จอ่ะ มันเข้ามาครอบงำ เพราะกว่าผมจะมาถึงตรงนี้ต้องบอกตามตรงว่าผ่านพอร์ตแตกก็ผ่านมาแล้ว พอร์ตปั้นพอร์ตจากศูนย์ ไม่ ไม่ใช่จากศูนย์สิ จากพอร์ตเล็กไปพอร์ตใหญ่ จากหนึ่งร้อยไปหนึ่งพัน จากสามร้อยไปสองพัน ก็ทำมาหมดแล้ว ซึ่งสิ่งบทเรียนที่ผมได้มาตลอดคือ ในวันที่เราเทรดชนะบ่อยๆ win บ่อยๆ อีโก้จะมาทันทีครับ เราจะเหลิงในชัยชนะเหล่านั้น ในวันที่เราเทรดแพ้บ่อยๆ และไม่ค่อยชนะเลย เราจะท้อแท้และเราอยากจะยอมแพ้กับตลาด เพราะนั้นแล้วการเทรดมันไม่ได้สอนแค่เรื่องการเงิน แต่มันสอนวิธีจัดการอารมณ์ของเราด้วย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากบอกคือ วันเนี้ยผมเทรดชนะ ผมเทรด ผมเทรดชนะ แต่ผมอะไม่สามารถวางอารมณ์ของการที่เราอะดีใจได้ วางอารมณ์ของแบบ เอ้ย ฉันชนะแล้วเว้ยวันนี้ อะไรเงี้ย ผม ผมรู้สึกตอนนี้ผมวางไม่ได้ ผมเลยแบบ เออ ตอนนี้ผมทำคลิป YouTube แล้วเนาะ เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าผมแชร์ ผมก็จะทักหาพี่ชายผมคนหนึ่ง แล้วก็แชร์ ตอนนี้ผมทำ YouTube ผมก็เลยแบบ เออ อยากอัด อยากบอกทุกคน อยากเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ เป็นเขาเรียกอะไร วิทยาทานด้วย ใช่ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งสำคัญคือเราจำเป็นที่ต้องเคลียร์สภาวะอารมณ์จากการเทรดออกจากให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกลัวตกรถ เคยไหมครับ กลัวตกรถจนเราไปบี้เทรด จนเราไปพยายามเข้าจนสุดท้าย พอร์ตติดลบไม่เหลืออะไรเลย เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับผมนะ ผมรับมือกับการเทรดแพ้เนี่ยได้ดีกว่าการเทรดชนะ ซึ่งผมก็อยู่ในกระบวนการเนาะในการฝึก โอเค เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์สรุปเลยก็คือ วันนี้ผมเทรด win แต่ว่าผมรู้สึกผมจัดการอารมณ์ปล่อยวางอารมณ์การดีใจไม่ได้ใช่ ซึ่งมันไม่ผิดนะทุกคน มันไม่ผิดที่เราวางไม่ได้ แล้วก็มันไม่ผิดด้วยที่เราดีใจ ใครดีใจมันไม่ผิดนะ ผมบอกก่อนมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด โอเคไหมทุกคน มันคือเรื่องปกติของตราบใดที่เราเป็นมนุษย์อะเรายังมีหัวใจมีความรู้สึกรักโลภโกรธหลง เพราะฉะนั้นเรา มัน มันปกติมากๆอยู่แล้วนะครับ ทุกคน เราจัดการอารมณ์เพื่อที่เราอะจะได้ปล่อยวางในวันที่เทรดแบบไร้อารมณ์อะทุกคน ซึ่งมันจะทำให้เราเทรดได้ยั่งยืนมากขึ้น ตอนนี้ก็กราฟกำลังวิ่งเลย โอเค กราฟกำลังวิ่งเลย อ่ะ นี่ครับ ตอนนี้ผมเทรดลงมาก็ sell ลงมาจากข้างบน แล้วก็ sell ลงมาข้างล่าง อ่ะ ก็ถือมา ผมยังไม่ได้นับ R ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้นให้เนาะว่าตอนนี้มันบวกไปกี่ R ละ ซึ่ง นั่นแหละครับทุกคน เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอ อาร์ อาร์ มันเยอะ พอระยะมันเยอะเนี่ย มันส่งผลต่อ emotion เราแบบหนักมาก อย่างเช่นไม้นี้ที่ผมกดเทรดขึ้นมา เดี๋ยวผมขึ้นให้ อันนี้ก็คือเป็นไม้ที่แบบผมอัดคลิปไว้ อันนี้ก็คือจะเป็นก่อนเข้า อันนี้ก่อนเข้านะ ก่อนเข้า มันก็จะเป็น ตอนนี้คือก่อนเข้า แล้วเราก็แบบ เห็นไหมทุกคน สังเกต ที พี นะ สังเกต ที พี เราผมวาง เอส แอล ที พี ชัดเจน แต่สังเกตอะไรรู้ไหม ดู อันนี้คือ before นะครับ before ทีนี้ถัดไปครับ ดูนี่ อันเนี้ยคือกราฟมันเทละก่อนข่าว เราไม่ยอม ที พี ครับ เราเลื่อน ที พี หนี อ่ะ ทีนี้ครับ step ถัดไป นี่เลยครับ จังหวะข่าว อ่ะ เราสังเกตว่า ราคาเทลงมาแล้วถูกปะราคาเทลงมาแล้วนะ แต่ผมไม่ยอมปิดเห็นไหมผมเลื่อน ที พี หนีไปข้างล่างเลย นี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่ Trader มันมันคือนิสัยไม่ดีนะทุกคนอันนี้ผมบอกก่อนมันคือนิสัยที่ไม่ดีมากๆใช่แต่มันก็ไม่ผิดนะทุกคนที่จะทำมันก็ไม่ผิดด้วยนะโอเคไหม ซึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว ทีเนี้ยถามว่าเราทำแบบนี้ได้บ่อยไหม นี่คือ keyword เลยนะเราทำแบบนี้ได้สม่ำเสมอไหม ถ้าเราทำไม่ได้สม่ำเสมอเราควรที่จะปรับใช่ซึ่งตอนนี้ผมก็ นี่แหละก็เลยออกมาอัดคลิปนี่แหละว่าเออ การที่เรามีนิสัยไม่ดีแบบนี้กับการเทรดอ่ะ มันมันแย่มากเลยนะใช่ครับทุกคนแต่แต่แย่แย่แต่ว่าเราก็ค่อยๆปรับไปเราก็จับรับรู้ว่าตามตัวเองให้ทันครับว่าอ๋อเราเป็นแบบนี้นะแล้วก็วางแล้วก็ค่อยๆพัฒนาปรับปรุงตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์นะครับทุกคนมันก็ต้องเติบโตครับเรียนรู้ผิดพลาดเติบโตเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากออกมาแชร์แล้วกันไม่รู้ว่าทุกคนจะได้สาระอะไรจากคลิปนี้ไหมนะ ใช่อ่ะซึ่งสุดท้ายผมก็ปิด ที พี ไปที่ตรงนี้เลยใช่ ที พี ไปตรงนี้ผมไม่รู้ว่า อาร์ อาร์ เท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมไปคำนวณมาแล้วก็ผมขึ้นให้ว่า อาร์ เท่าไหร่ ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญเลยเพราะนั้นแล้วก็อยากฝากทุกคนไว้ในเรื่องของ การเทรดชนะแล้วก็แพ้ไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้ อยากให้เราปล่อยวางอารมณ์ให้ได้เพราะในวันที่เราเทรดแพ้แล้วเราวางไม่ได้ เราจะท้อแท้มากครับจนจนเราแทบอยากจะออกจากตลาดไปเลยและในวันที่เราเทรดชนะ แล้วอีโก้มันเข้ามาครอบงำครับ แล้วจังหวะเราเหลิงแล้วใครเตือนก็ไม่ฟัง วันหนึ่งเราจะได้รับบทเรียนจากตลาดตลาดจะสอนตบตีเรามากๆเลยผมคือคนหนึ่งที่อีโก้เคยครอบงำมาแล้วผมจึงระวังสิ่งนี้มากทำไมผมถึงกล้าพูดว่า เทรดชนะก็ต้องจัดการอารมณ์เทรดแพ้ก็ต้องจัดการอารมณ์นั่นเลยครับการเทรดเป็นอะไรที่ Amazing มากเขาให้เราได้แบบ เขาสอนเราหลายเรื่องเลยเนาะการปล่อยวางการอยู่กับปัจจุบันการตามตัวเองให้ทันการลดอีโก้การการปล่อยวางอารมณ์หลายๆอย่างหลายมิติของชีวิตมากเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากฝากทุกคนไว้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนก็ไม่รู้ว่าได้อะไรจากคลิปนี้ไหมแต่ก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับเป็นมุมมองเป็นเพียงมุมมองส่วนตัวนะครับอันนี้ที่ผมออกมาแชร์ก็ ลองอะไรที่ดีก็เอาไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องจำแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับทุกคนโอเคมีประมาณนี้ครับทุกคนก็คลิปนี้จบประมาณนี้ไว้เดี๋ยวมีอะไรผมก็หยิบกล้องขึ้นมาอัดแล้วก็แชร์ไวๆประมาณนี้เลยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูจนจบโอเค บ๊ายบาย